สวัสดีครับน้าต้อมขายฟอร์ดครับที่นี่ครับฟอร์ดอาร์เอสาขากระพพึกษ์นะครับผมวันนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับกับตัว RAPTOR นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเริ่มหายากแล้วนะครับสำหรับตัวเจ้า RAPTOR นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเบนซินและดีเซลนะครับผมที่นี่ที่เดียวนะครับฟอร์ดอาร์เอสาขากระพพึกษ์ครับสามารถหารถให้ได้ส่งได้ดั่งใจแน่นอนนะครับผมมีให้ทุกสีนะครับผมทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง RAPTOR สามจุดศูนย์ แล้วก็ RAPTOR สองจุดศูนย์ นะครับที่นี่หาให้ได้นะครับฟอร์ดนะต้องขายฟอร์ดนะครับที่นี่นะครับผมสำหรับด้านหลังนะครับเป็นตัวอ่า RAPTOR นะครับ สองจุดศูนย์ เป็นสีดำนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปด แสนสี่พัน บาท หนึ่งแปดศูนย์สี่ นะครับผมคันนี้นะครับผม อ่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นเครื่องเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลนะครับผมคันนี้ มาพร้อมกับนี่ครับคอนเซ็ปต์เดิมของเขาเลยครับตัวเจ้า RAPTOR นะครับ F O R D นะครับผมเป็นความดุดันนะครับผมไม่เกรงใจใครนะครับผมมาพร้อมกับอ่าเซ็นเซอร์สี่จุดให้แล้วนะครับเรื่องความปลอดภัยของเจ้า RAPTOR ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับมีให้ครบทุกอย่างตอบโจทย์ให้แน่นอนนะครับผมมาพร้อมกับ ลายยางที่พร้อมลุยนะครับซุ้มคิ้วซุ้มล้อนี่เป็นตัวที่มาจากตัวรถเลยนะครับผมไม่มีการมาติดต่อแต่งเพิ่มเติมนะครับผม มาพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้หมดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมส่วนเรื่องยางยางนี้ครับเป็นยางที่พร้อมลุยนะครับเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นยาง บี เอฟ นะครับผม อันนี้ ลุยได้เต็มที่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ อ่าด้านข้างก็จะเป็นในเรื่องของ อ่ากล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมมีให้ครบหมดแล้วในเรื่องความความปลอดภัยต่างๆอยู่ในนี้นะครับผมเจ้าตัว RAPTOR ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับอย่างที่ต้องบอกว่าเรื่องความปลอดภัยมาเต็มนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูภายในเนาะ ภายในตัวนี้เราไม่ต้องพูดกันเยอะครับส่วนใหญ่ลูกค้าหลายๆท่านจะ ทราบแล้วก็ดูสเปคกันมาอยู่แล้วนะครับผมส่วนภายในตัวนี้ก็จะเป็นสีโทนสีส้มนะครับผมแดงนะเป็นตัว RAPTOR ไฮไลท์ให้เลยว่าเป็นตัว RAPTOR เลยนะครับผมสำหรับตัว ดีเทลนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูด้านท้าย เรามาชมด้านท้ายกันนะครับผม ด้านท้ายของเจ้าตัว RAPTOR ก็จะบ่งบอกได้เลยครับว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแน่นอนนะครับสำหรับ คนที่ขับตามตูดตามก้นเรานะครับผมจะเห็นได้เลยว่าเป็น RAPTOR แน่นอนนะครับผมแยกแยะได้โดยถ้าเป็นขับสองนะฮะจะมีห่วงลากจูงให้แล้วนะครับผม ตัวนี้ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับเป็นตัวดีเซลนะฮะ ครับผมสำหรับอ่าโปรโมชั่นตรงนี้นะครับผมอ่าเจ้าตัว RAPTOR สองจุดศูนย์ นี้นะครับผมอ่าราคาเขาอาจจะอยู่ที่ หนึ่งล้าน แปดแสนสี่พัน บาทต้องไม่ขายนะครับผมต้องขายอยู่ที่ราคาที่หนึ่งหกเก้าเก้านะครับย้ำหนึ่งหกเก้าเก้า หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมวันนี้ที่ที่นี่ที่เดียวครับฟอร์ดอาร์เบสาขากระพฤกษ์ สาขากระพฤกษ์ครับมีรถพร้อมส่งมอบแน่นอนนะครับผม จองมาให้รถไปนะครับผมยินดี ส่งมอบให้ทุกพื้นที่ครับผมวันนี้น้าต้อมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ครับ